ต้องรำตามด้วยเหรอ
มึงดูกูปะ
โอ้โหลอยหน้าลอยตา
ลอยหน้าลอยตาเหมือนพรเทพขึ้นทุกวันแล้วนะ
ก็ลำถูกแล้วไง
ไม่ถูก
ไม่ถูกยังไงเลยก็เนี่ย
ถูกที่ไหนแล้วดูลำเวลาขึ้นเต็งเต็งจีเด้งเต็งพึกมันอย่างนี้
มึงลิเกที่ไหนเนี่ยเขามีแต่จีบอย่างนี้มึงมาทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
สิงห์บุรี
ลิเกสิงห์บุรี
ก็โถไม่อยากจะคุยพรเทพดังได้เพราะใคร
เพราะใคร
ตัวเขา
คุยทำไมวะเนี่ย
ให้ดูเทพ
เขามีแต่จีบอย่างนี้นี่จีบยังไง
ไม่มี อย่างนี้ปุ๊บ
อย่างนี้เหรอ
มือข้างบนจะรับข้างล่างอย่างนี้
อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม
หน้ากูเหมือนเหรอ อย่างนี้ขึ้นเต็งเด้งเต็งพึ่งขึ้นงี้ ลอยหน้าลอยตาติ้งเต็ง
อ่า ให้ดีนะเฮ้ย
อ่ะ
ให้ดีนะ
อ่ะ เต็งอ่ะมา
หน้าหน้าหน้าลอยด้วย
มือ
ก็ถูกแล้วไง
สองข้างตู้ติ้งเต็งจีเด้งเต็งพืช
สองข้างเลย
อ่ะติงแดง
หน้าลอยหน้าลอยเออหวาน หวานเจี๊ยบ เบิร์ดมา หวาน ลอย ยิ้มให้คนดู
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยกูถามจริงว่า
ยิ้มให้คนดูยิ้ม